สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาชมบอนสีสวยๆนะคะ เขาชื่อตะละแม่กุสุมานะคะ ตัวนี้นะคะสวยงามจริงๆนะคะเพื่อนๆนี่คือตะละแม่กุสุมานะคะ ลักษณะใบเขาจะออกสีชมพูเข้มนะคะเพื่อนๆสีชมพูเข้ม นะคะแล้วก็กระดูกเส้นใบนะคะเส้นใบจะเป็นสีชมพูนะคะ ขอบจะเป็นสีเขียวนะคะหูเขาจะลักษณะใบกว้าง ตัวนี้คือตะละแม่กุสุมานะคะ สวยงามนะคะเพื่อนๆลองมาดูนะใบลักษณะนี้เลย ตะละแม่กุสุมา สวยงามนะคะ ถ้าใครจำไม่ได้มาดูเลยนะคะว่าลักษณะแบบนี้ชื่อว่า ตะละแม่กุสุมา สวยมากเลยนะคะ ทีนี้เราจะมาดู หลังใบเขาก่อน หลังใบจะเป็นแบบนี้เลย ตะละแม่กุสุมานะคะเสร็จแล้วเรามาดูก้านใบ ก้านใบเขาเป็นสีนี้สีออก ม่วงๆนะคะสีน้ำตาลเนาะ สีน้ำตาลนะคะบางคนก็อาจจะไม่รู้จัก เพราะว่าบอนแต่ละตัวสีจะคล้ายกัน สีคล้ายกันมากแล้วก็จำไม่ได้นะคะตอนนี้รู้แล้วว่าเขาคือ ตะละแม่กุสุมานะคะสวยงามมากๆเลย ค่ะ ใบจะใหญ่นะคะใบกว้าง หูจะลึกนะเพื่อนๆใบนี้สมบูรณ์ที่สุดนะคะสวยที่สุด ใบนี้นะคะสวยงามมากๆเลย สวยงามนะคะ ตะละแม่กุสุมา สีชมพูเข้ม ขอบสีเขียวก้านจะเป็นสีน้ำตาลนะคะสำหรับการปลูกก็ ใช้ดินปลูกนะคะผสมกับใบมะขามเนาะหรือใบ ก้ามปูและผสมกับมูลไส้เดือนนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆนะบอนสีแล้วก็จะสวยอย่างนี้เลยนะคะ แต่ช่วงนี้บอนสียุบนะคะทิ้งตัว ใครที่จะแยกบอนสีตอนนี้ยังไม่ควรแยกนะคะถ้าพี่กันตรีแนะนำเนาะ ให้เขาพ้นช่วงนี้ไปก่อนนะคะช่วงร้อนไปก่อน ให้พ้นช่วงร้อนไปก่อนแล้วเราค่อยแยกนะคะ เพราะไม่งั้นจะทำให้บอนสีของเราทิ้งใบนะคะเพื่อนๆนะนี่คือ ตะละแม่กุสุมานะคะ โอ้สวยงามมากๆเลยต้นนี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาชมนะ เดี๋ยวดูอีกต้นนึงตะละแม่กุสุมา ต้นนี้คือต้นเดียวกันเดี๋ยวพาเพื่อนๆนะคะพันธุ์เดียวกัน ตะละแม่กุสุมาเหมือนกันนะคะเพื่อนๆลองมาดูใบเขานะคะสวยสีชมพู เอกลักษณ์คือความสวยงามนะคะบอนชื่อตะละแม่กุสุมานะคะ เป็นนางหนึ่งในวรรณคดีนะคะซึ่งมีความสวยงามมากๆเลย ดูใบเขานะคะเพื่อนๆใบเขาสวยไม่มีที่ติเลย ตะละแม่กุสุมานะคะส่วนฮองเฮาใบจะสี เม็ดมะขามเลยนะคะแต่อันนี้ออกสีชมพูเข้ม ตะละแม่กุสุมาของเรานะคะเพื่อนๆชอบมากๆเลยต้นนี้นะคะ มีอยู่3 4 4ต้นนะคะ4ต้นตะละแม่กุสุมานะใบเขาจะพลิ้วเห็นไหมคะจะแหลม ใบใหญ่มากเลย สวยตรงใบนะคะใบ บอนทุกชนิดนะคะสวยนะคะสวยหมดแล้วแต่ว่า เขาจะมีลักษณะเด่นของเขาเป็นยังไงนะคะ ลักษณะสีสันสวยงามขนาดไหนนะคะ เพราะแต่ละชนิด ก็จะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเราต้องดูลักษณะเด่นของเขานะคะ นี่คือตะละแม่กุสุมา สวยงามจริงๆนะคะเพื่อนๆ ตะละแม่กุสุมา ช่วงนี้ก็บอนสีทิ้งใบนะคะ ทิ้งใบไปแล้วแต่ว่าเขาไม่ได้ไปไหนนะคะเขาก็จะไปเพิ่ม ให้หัวของเขาใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ ให้เขาฟักตัวสักระยะหนึ่งนะคะเดี๋ยวเขาก็แตกออกมานะคะเพื่อนๆเนาะสำหรับวิธีทำให้บอนสีแตกใบนะคะเพื่อนๆก็ ลองไปดูคลิปย้อนหลังของพี่กันตรีนะคะว่าใช้อะไรเนาะ ตะละแม่กุสุมา สวยงามจริงๆเห็นแล้วหลงไหลเลยนะคะ เห็นและหลงไหลในความงามของนางเลยตะละแม่กุสุมานะคะ มาดูตัวนี้นะคะ อ้าวหลังใบมาดูหลังใบก็เป็นสีชมพูนะคะเพื่อนๆหลังใบสีชมพูเลย หลังใบทุกอันเป็นสีชมพูนะคะ ตะละแม่กุสุมา ถ้าบอนเราสมบูรณ์ใบเขาจะใหญ่แบบนี้นะคะเพื่อนๆลองมาดูเนาะ ตะละแม่กุสุมา